มาเมื่อกี้เน็ตแม่งเป็นห้าเบ็ดไม่ใช่หรอก เบ็ดแม่งกระตุก จะหมดเลยกันด้วยใช้ พอดีผมยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับ ใช้ power bank นะฮะ จะหมดละ พอดีลืมชาร์จนะครับ ก็ สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักนะครับก็จะขอพูดถึงเสี่ยโป้ นะครับเพชรเกษม เนวัดดาวนะครับแก่งลายพรางนะครับ ไม่รู้ดิ ผมอยากให้ทั้งสามคนเนี่ย รักกันจับมือกัน ใครจะผิดใครจะถูก ขอโทษขอโพย ผมว่าน่าจะดีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ทุกคนมัน มันไม่ได้มีใครที่เคย ไม่ทำผิด ทุกคนในโลกใบนี้ ต่างก็ ทำผิด จะผิดยังไง นะมันก็อยู่ที่บุคคลคนนั้น แม้แต่ขโมยเงินแม่ขโมยเงินพ่อโกหกพ่อแม่มันก็ผิดอยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เคยผิดในชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสิ่งที่มันเลวร้าย สิ่งที่มันผิด คำว่าขอโทษอย่าง เก่งนะ เก่ง เดี๋ยวคุยกับผมล่าสุดว่าอ่ะ ถ้าผมผิดผมขอโทษ โอเค นะครับเสี่ยโป้ เน คือสามคนนี้ครับ ก็ เคย ผิดอะไรกันมาแม้แม้แม้กระทั่งอ่า เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ตีลันฟันแทง จะเรื่องยาจะอะไรจะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ผมอยากให้เสี่ยโป้ เนวัดดาว แก่งลายพราง คุยกันดีกว่าครับ อย่าทะเลาะกันเลย ทุกวันนี้ทุกคนก็ อายุก็ เยอะกันทุกคนนะครับ หรือเก่งที่ไป มีเรื่องกับเขา เก่งก็คุยกับผมว่าพี่ถ้าถ้าผมผิดผมก็ขอโทษ อ่ะ เก่งก็ขอโทษตามที่เก่งคุยกับพี่แล้วกัน นะ ขอโทษคือทุกคนเนี่ย ทุกคนเนี่ยเขาต้องการแค่คำขอโทษถ้า ขอโทษมันสายไป ตรงนี้ก็ค่อยไปคุยกัน นะครับแต่ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคำว่า ขอโทษจะผิดจะถูกจะยังไง แล้วแต่นะครับคำขอโทษมันไม่ได้ทำให้ เราเสียหายคำขอโทษ มันไม่ได้ทำให้เราผิด นะ เสี่ยโป้เพชรเกษมก็เช่นเดียวกัน เนวัดดาวเช่นเดียวกัน นะครับเก่งก็เหมือนกันนะ ผมอยากให้ จับมือกันดีกว่า คุยกันนะครับใครผิดใครถูกก็ ก็จับมือกัน เชื่อผมดิ เชื่อพี่ดิ ผิดถูก ไม่รู้แต่ ถ้าผิด ก็ต้องขอโทษ ตามนักเลง ถ้าไม่ขอโทษ ตามนักเลงเขาก็เรียกว่าตัวเมีย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ต้องยึดตามหลักฐาน ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมไม่ได้เข้าข้างใครอยู่แล้ว นะ แต่แค่ผมออกมาพูดว่า เราอย่ามาโจมตีกันเองเลย ไม่มีใครหรอก ที่ดีมาตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้แม้แต่ตัวผมเอง ผมก็ไม่ได้เกิดออกมาแล้วผมก็เป็นคนดีมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ โอเคเรื่องยาผมไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ อาจจะผมจะมีรอยสักผมได้ชอบในการส่วนตัวในเรื่องของสักนะครับ แต่ก็อยากให้ บุคคลในตำนาน นะครับบุคคลในตำนานอย่างเสี่ยโป้เงี้ยอย่างเนวัดดาวเงี้ยเก่งลายพรางเงี้ย จับมือกัน จับมือกันดีกว่าครับคุยกันไอ้ตรงไหนไม่เข้าใจ อย่าด่ากันไปอย่าด่ากันมาเลย ทุกวันนี้แต่ละคนก็อายุเยอะแล้ว นะครับมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเมียมีแฟน นะ คุยกันดีกว่าครับหากผมพูดผิดประโยคที่ทำให้พวกคุณไม่พอใจผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย แค่นี้แล้วกัน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่ที่จะพิสูจน์กันได้ทั้งหมดนะครับใครผิดใครถูกใครยังไงนะครับ ผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดครับถูกก็ต้องว่ากันไปตามถูกครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหัวใจ นะครับ นะ เสี่ยโป้ก็โอเคครับเสี่ยโป้เป็นคน สุดยอด นะเสี่ยโป้ พี่เสี่ยกิจดอนเมือง เน กลับตัวกลับใจเสี่ยโป้ สุดยอดละ เนกลับตัวกลับใจได้ก็ถือว่าสุดยอดเก่งลายพรางกลับตัวกลับใจได้ ก็สุดยอดครับบางครั้งความดีที่แต่ละคนทำกันมาเนี่ย ทำกันมาเยอะกว่าความชั่ว ทำกันมาเยอะกว่าความไม่ดี ผิดถูกมันก็อยู่ที่ว่า คนที่ทำผิด จะแถ หรือจะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิดแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นนักเลงจริงทำผิด ก็ขอโทษ แค่นั้นครับ นะฮะ มันไม่มีอะไรที่ ที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันครับทุกวันนี้ นะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งทะเลาะต้องมานั่งเถียงกันเถียงกันไปทำไม นะครับต่างคนก็ ก็ต่างที่ ใช้ชีวิตมา คล้ายๆกัน โดนมาเหมือนเหมือนกัน นะครับไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะเพอร์เฟกต์ตั้งแต่เกิดจนโตไม่มีใครที่ไม่เคยที่จะมานั่งทะเลาะกับเพื่อนนั่งทะเลาะกับพ่อแม่นั่งทะเลาะกับแฟนนั่งทะเลาะกับนู่นนี่นั่น ไม่มีใครหรอกครับ ทุกคนล้วนแต่มีความผิดอยู่ในตัวทั้งนั้น แต่ความผิดของแต่ละคน จะยอมรับ ออกมาอย่างลูกผู้ชายหรืออย่างลูกผู้หญิง ตรงนั้นก็แล้วแต่บุคคล นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น มันไม่ใช่เหมือนสมัยวัยรุ่นกันละมันไม่ใช่พวกเราอายุสิบแปด สิบเก้ามันไม่ใช่ในยุคของ แดงไบเล่ละ มันไม่ใช่ในยุคของ ปีสามสิบปีสี่สิบที่ผ่านมา ทุกวันนี้ มันอยู่ในยุคของ สุภาพบุรุษชน นะครับ สุภาพบุรุษชนบุรุษชนเขาเรียกบุรุษชนสุภาพชน ผิดก็ยอมรับผิด ถูกก็ว่าตามถูกผิดก็ว่าตามผิดขอพูดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณ นะครับ ทุกท่านนะผมไม่ว่าใคร อยากให้เก่ง ก็ มาเป็นคนของสังคมได้อาจจะด้วย วุฒิภาวะหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ดีครับ ไม่กลับไปสู่ในวงการเดิมอย่างเบิร์ตไอ้เบิร์ตก็อ่าไปมา ติดตามอยู่กับเก่งลายพราง อย่างไอ้น้องเย ก็มาติดตามอยู่กับเก่งลายพรางผมเชื่อว่า ไม่มีใครมาว่าเรื่องรอยสักหรอกครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เสี่ยโป้ คุณก็ไม่ใช่ว่า ก็เหมือนเหมือนกันนะกับเก่งลายพรางแต่ทุกวันนี้คุณก็ทำบุญทำทาน คุณก็ช่วยสังคมผมก็ยอมรับนะครับคุณดี เน เนวัดดาว คุณดีขึ้นมาเยอะแต่ คุณติดอยู่แค่นิดเดียวว่า คุณยังเป็นคนใจร้อน นะครับ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างครับต่างคนก็ ทำมาหากิน เนาะ สายใครสายมันอย่ามาโจมตีกัน ใครจะทำดีไม่ดีก็เรื่องของเขา แค่นั้นเอง นะครับผิดถูก เราไปทำให้เขา อ่า เราไป ทำให้เขาแบบไม่ถูกต้องเราก็ขอโทษ แค่นั้นเองลูกผู้ชายคุยกันได้จับมือกันได้ขอโทษกันได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งเถียงกันไม่จำเป็นต้องมานั่ง ด่าว่ากัน นะครับสำหรับผมนะผมคิดอย่างนี้นะอืม แต่ในใจผมก็คืออย่างที่ผมบอกอะ อยากให้ มานั่งคุยกันจับมือกัน นะครับเป็นไปได้อยากให้เป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้สังคมไทยก็แตกแยกกันมากพอแล้ว นะฮะผิดก็ยอมรับผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกย้ำอีกครั้งนะครับผิดก็ ก็ยอมรับผิดคำขอโทษมันต้องออกมาจากใจ นะครับไม่ใช่ออกมาแค่ แค่โมโหไม่ใช่ออกมาจากปากแบบ ไม่ได้ออกมาจากใจ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันออกมาจากใจ ผมเชื่อ รักกันไว้เถอะ นะครับ เนาะจับมือกันไว้เราคนไทยกันทั้งนั้น นะครับ นะ แต่ถ้าผิดแล้วไม่ยอมรับผิดตรงนี้ก็ก็เหี้ย เออผมก็พูดอย่างเงี้ย ถ้าผิดแล้วไม่ยอมรับผิดก็เหี้ย อืม แต่ถ้าถูกแล้วไปยอมรับผิด ก็โดนสังคมตราหน้า นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสังคมไทยทั้งหมดอ่ะผมไม่ได้ ไม่ขอพูดตรงนี้ทั้งสามคนแล้วกันขอพูดถึงสังคมไทยทั้งหมดนะครับ ทุกอย่าง ก็ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับ หลักฐาน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอพูดแต่เพียงเท่านี้เนาะไม่ขอเข้าข้างใครเสี่ยโป้ อ่าทุกวันนี้ ก็สุดยอดครับ เน เก่งครับเก่งลายพราง สุดยอดครับ นะครับ เปลี่ยนชีวิตของตัวเราเอง นะครับ ทุกอย่างทุกคนถือว่าเก่งครับ สุดยอด แต่ที่ยัง ค้างคากันอยู่ก็คือ อาจจะเป็นเรื่องของ การทะเลาะกันอะไรเงี้ย อืมนะ คุณทำในสิ่งที่ที่ถูกต้อง คุณก็ทำต่อไปครับ นะครับทุกคนนะ อย่าไปด่าอย่าไปว่าอย่าไปโจมตีใครกันเลย เหมือนที่ผมพูดทุกอย่างนู่นนี่นั่นก็ล้วนแล้วแต่ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับหลักฐานของแต่ละคน คนเราไม่สามารถที่ทำให้ใครรักได้ ทั้งร้อยคน มันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดคนเอ็นดูต่างๆเป็นปกติครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในเมื่อถ้าเราผิดเราก็ขอโทษ นะเก่งคุยกับพี่ไว้แล้วใช่ไหม ว่า ถ้าเก่งผิดเก่งขอโทษ นะ แค่นั้นเอง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่อยู่ว่า ความรับผิดชอบ ของ ของเราว่าเรานักเลงพอ นะเสี่ยโป้ทำดีก็ทำต่อไปนะครับเน ดีแล้วครับเก่งดีแล้วครับ พูดได้แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยพุทธมุสลิมอิสลามนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องชาวฮินดูศาสนาคริสต์ทุกประเทศเลยแล้วกันนะครับ พี่น้องเพื่อนบ้านสปป.ลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามกัมพูชา มาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพกันดีเราคนไทยพูดภาษาเดียวกัน รักกันไว้เถอะ แค่นี้เอง ขอบคุณครับ